สวัสดีค่ะ ครูชื่อศิรดา จักรสิการนะคะ มาจากศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครสวรรค์นะคะ วันนี้จะมาสอนนักเรียนทำกิจกรรมติดกระดุมเสื้อ โดยเป็นกิจกรรมที่อยู่ในทักษะช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวัน กิจกรรมนี้จะช่วยส่งเสริมในเรื่องกล้ามเนื้อมัดเล็ก และความสัมพันธ์สายตากับมือนะคะ ประโยชน์ของกิจกรรมนี้คือให้นักเรียนสามารถช่วยเหลือตนเองได้ในเรื่องติดกระดุมเสื้อค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันนะคะ นี่คือเสื้อที่มีกระดุมค่ะ เป็นเสื้อแบบใดก็ได้ค่ะ ที่มีกระดุม เป็นเสื้อโปโล หรือว่าเป็นเสื้อคอปกเชิ้ตก็ได้ค่ะ ที่ผู้ปกครองมีอยู่ที่บ้านนะคะนำมาใช้ได้เลยค่ะ การติดกระดุมเสื้อนะคะก็คือ ให้นักเรียนจับเม็ดกระดุมกับรังดุมนะคะ มาติด สอดเข้าไปนะคะ แบบนี้ค่ะ เริ่มจากเม็ดที่1นะคะ เม็ดที่2ค่ะ เม็ดที่2นะคะ เม็ดที่3ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนพับเสื้อให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนทำอย่างน้อย 3-5 ครั้งนะคะ เพื่อเป็นการฝึกสมาธิและก็กล้ามเนื้อมือ และก็การสัมพันธ์ระหว่างสายตากับมือค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ